คำทำนายลึกลับเพื่อการมีอธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับในเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้เนาะ หนึ่งก็คือโดยการมีน้ำมากมายที่ได้มาจากใต้ดิน แล้วก็เก็บสะสมอาหารสำหรับผู้ที่พวกเขาห่วงใยเพื่อรักษาชีวิตเพื่อมีอธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อรักษาเสื้อผ้าของตนและเก็บไว้และทำงานไปสู่จุดที่ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับโลกพวกเขาจะยังสามารถดำรงตนเองได้นี่ไม่ใช่คำสอนใหม่เรื่องนี้เกิดขึ้นนานมาแล้วในเวลาของพวกเจ้าแต่มันยังคงสำคัญอยู่เพราะเวลาที่ข้าเคยพูดถึงนั้นได้มาเยือนแล้วและกำลังคลี่คลายออกมา นี่ไม่ใช่เรื่องของการเลือกซึ่งข้าไม่สามารถเลือกแทนคุณได้เหมือนกับข้าไม่สามารถเติบโตแทนคุณได้ข้าสามารถให้ทางเลือกแก่คุณแต่คุณต้องเป็นผู้ดำเนินการเลือกเองคุณต้องทำมันด้วยตัวคุณเอง คุณไม่ควรตอบสนองด้วยความกลัวแต่ควรตอบสนองผ่านความรู้ในการอยู่รอด คุณสามารถเลือกที่จะอยู่ที่ที่คุณอยู่หากคุณอยู่ในเมืองและหากคุณไม่เลือกที่จะออกจากเมืองข้าขอเพียงให้คุณทำสิ่งนี้คือนำทองคำของคุณ ที่คุณจะไปใช้ซื้อสิ่งของไปเปลี่ยนเป็นอาหารและน้ำ เพื่อให้เตรียมตัวสำหรับจำนวนมากและเตรียมพร้อมไว้คุณจะต้องการอาหารเหล่านั้นไปสักวันหนึ่ง ใครจะเลี้ยงคุณได้ เมื่อชาวนาได้ถูกวางแผนสมคบคิดไปจนไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต ในทุ่งนาได้อีกต่อไปเพื่อส่งเสริมประเทศอื่นๆและอาหารที่คุณกำลังซื้ออยู่นั้นก็มาจากผู้อื่น ไม่ได้มาจากชาวนาของคุณเอง จงหาที่ดินผืนหนึ่ง และรักมันเมื่อคุณรักที่ดินนั้นมันจะรักคุณกลับที่ดินจะรักเรากลับครับและสร้างกระท่อมของคุณไม่ว่าจะเป็นพระราชวังหรือเพิงใต้ต้นไม้มันไม่สำคัญเท่ากับการที่ที่ดินนั้นเป็นของคุณและคุณได้ครองอธิปไตยในวันเวลาที่จะมาถึง